สวัสดีครับพบกับผมณัฐพงษ์มนทองเกษตรพิทักษ์โลกครับวันนี้มาดูแปลงนาข้าวที่อยู่ในช่วงของการออกรวงเม็ดเต่งเม็ดใสใบเขียวใบตั้งสุดยอดจริงๆครับเดี๋ยวมาพูดคุยกับเจ้าของแปลงและก็คนที่พาเรามาครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมวิสุทธิ์ไกรศรีนะครับ ชื่อเล่นชื่อตีนะครับ วันนี้ได้พาอาจารย์นัทมาดู แปลงนาข้าวที่พร้าวนะครับ ท่านนี้ก็คือเจ้าของนาครับผม
อ่า
สวัสดีครับ ผมวิทยาหอมประภัยครับ ชื่อเล่นชื่อกบครับ
อ่าพี่กบนะครับอ่าพี่กบครับ
ครับ ครับ
ตรงนี้เขตตำบลอะไรครับ
อันนี้ตำบลสันทรายครับ อำเภอพร้าว จังหวัดเชียงใหม่ครับ
จังหวัดเชียงใหม่นะครับพี่ตีพาผมมาไกลมากจากตัวเมืองเชียงใหม่มาถึงพร้าวโอ้โหเกือบร้อยโลครับแต่พอมาเห็นต้นข้าวแล้วก็รวงข้าวพี่ตีเป็นไงครับ
ครับ
โอ้เห็นต้นข้าวนี่ครับ สวย รวงเต่งนะครับ สวยงามมากนะครับ ภูมิใจดีใจนะครับ ที่ได้เห็นเพื่อนที่ผมได้แนะนำใช้ โฟร์ที และ ลดต้นทุนครับผม
อ่านี่คือวัตถุประสงค์ที่เรามาแนะนำอ่าอ่าขออนุญาตถามพี่กบเลยครับ
วัตถุถูกต้องครับผม
แปลงนาข้าวของพี่กบทั้งหมดกี่ไร่ครับ
ทั้งหมดเลยมี สิบเก้า ไร่ครับ
อืมสิบเก้าไร่เนาะ
ครับผม
นะครับแล้วรอบนี้ปลูกข้าวพันธุ์อะไรครับ
อ่า เป็นพันธุ์สันปะตองครับ
สันปะตองอยู่ในช่วงการออกรวง
ครับ ใช่ครับ
สวยงามมากครับบอกได้เลยครับว่าผมเห็นแล้วผมยัง อืมประทับใจมากแล้วที่สำคัญครับใครเดินผ่านไปผ่านมาขออนุญาตถามเลยชื่นชมไหม
โอ้โห มีแต่ มีแต่คำถามคำชมครับว่า ปลูกนาใช้อะไร ใช้ปุ๋ยอะไร ใช้ยาอะไร
อืม
ทำไมข้าวถึงได้งาม
เออมีแต่คนแบบชื่นชมแล้วก็ถาม
ใช่ใช่ครับ
อ่าแล้วเราบอกไหมว่าใช้อะไร
อ่า ใช้ ใช้ตัวนี้ครับ
นี่ตัวนี้เลย
ครับผม
อ่าฉีดไปกี่ครั้งครับ
อันนี้ฉีดไป รอบนี้ฉีดไปสี่ครั้งครับ
สี่ครั้ง
ครับ
อ่าฉีดทั้งหมดสี่ครั้ง
ครับผม
นะครับผลลัพธ์จากการฉีดพ่นสี่ครั้งใช้กับไม่ใช้ต่างกันยังไง
โอ้ แตกต่างเยอะครับ จากที่เคยไม่ได้ลองใช้ตัวนี้ กับใช้ตัวนี้แตกต่างเยอะครับ
อืม
ผลผลิตเห็น เห็นแตกต่างกันเยอะมากครับ
อ่าสิ่งที่มันแสดงออกมานี่ชัดเจนเลย
ใช่ใช่ครับ
อ่าการเจริญเติบโตของต้นข้าวความแข็งแรงของใบ
ใช่
โรคและแมลงการรบกวนเนี่ยมันต่างกันมากไหม
อ๋อ ต่างครับ ต่างเยอะครับ
อืม
กับใช้ ใช้ปุ๋ยธรรมดา กับใช้ตัวนี้
อืม อืม
ควบคุมแมลงได้ดีกว่า กว่าใช้ปุ๋ย
อืม
ธรรมดาครับ
อ่าก็คืออ่าความหมายของพี่ก็คือต้นข้าวมันแข็งแรง
ใช่ครับแมลงไม่ค่อยรบกวนนะฮะ
อ่าใบเขียวใบตั้ง อ่านี่คืออ่าเหตุผลที่เราบอกนะครับอ่าและแน่นอนครับขออนุญาตถามต่อเลยสิบเก้าไร่ใช้ปุ๋ยเป็นทั้งหมดกี่ลูก
อ่า ใช้ประมาณ สิบห้าสิบหก ลูกครับ
อ้าวก็ไม่ได้เยอะนะพี่ตีนะ
ครับไม่ได้เยอะครับ
อ่าเพราะว่าไม่ได้เกินจำนวนไร่
ครับผม
นะครับทั้งหมดเลยนะ
ครับผม สิบเก้าไร่ครับ
โอ้ก็ถือว่า ก็ถือว่าประหยัด
ครับ
ลดต้นทุนเรียบร้อยแล้ว
ลดต้นทุน
นะเพราะบางที่เนี่ยบอกได้เลยใส่สองรอบเนี่ยโอ้โหสิบเก้าไร่ต้องต้องต้องแตะไปถึงยี่สิบกว่า
ใช่ครับ
นะครับและแน่นอนครับ โฟร์ที หมดไปกี่ซองครับ
หมดไปสี่ซองครับ
สี่ซอง
ครับผม
โอ้โหประหยัดไหมครับ
ประหยัดครับประหยัดต้นทุนได้เยอะครับ
อ่า เออแบบนี้จะใช้ต่อไปไหมครับ
อ๋อ ใช้ครับ ใช้ครับ
อ่าถ้ามีเพื่อนๆมาถามว่าเออ ใช้อะไรแล้วข้าวมันถึงดีอย่างนี้จะบอกเขาไหม
ก็บอกครับ
อ่า
ชาวบ้านมาถามเรื่อยครับ ใช้ใช้ปุ๋ยอะไรใช้อ่า
ฮอร์โมนอะไร
ฮอร์โมนอะไร
อ่า
ผมจะบอกว่าผมใช้ใช้ตัวนี้ครับ
เออนะครับก็คือเราก็
อ๋อครับ
อ่า
ไม่ได้ปิดบังเนาะ
ไม่ได้ปิดบัง
โอเคอ่ะเอาใจช่วยครับขอให้พี่กบของเราได้ผลลัพธ์ได้ผลผลิตในรอบนี้มากๆครับแต่ที่แน่ต้นทุนลดเรียบร้อยแล้ว
ครับ ครับ
ครับผม
อ่าแล้วก็ขอบคุณพี่ตีครับพาเรามาดูแปลงนาข้าวถึงที่เลยครับวันนี้ต้องขอบคุณทุกท่านเลยครับผมณัฐพงษ์ทองเกษตรพิทักษ์โลกลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับ
ครับสวัสดีครัับ
สวัสดีคร บ